ลูกหมากปีกนกบนนะคะ ลูกหมากปีกนกบน Toyota RN ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้มีเหลืออยู่ตัวเดียวงานเหลือชิ้นเดียวเองนะคะ หมดแล้วหมดเลยตามตาม ร้านเราเพราะว่าร้านเรานี่ไม่ได้ นำของเข้าใหม่นะคะ เป็นการลดล้างสต็อก สิบ สิบสองมิลนะคะ สิบสามมิลค่ะ ขออภัยนะคะ เกลียว สิบสาม มิล แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ สิบเจ็ด มิลนะคะ รู น่าจะแปด แปดมิลค่ะ รูเขาจะเท่ากันหมดนะคะ ทั้งสี่รู สิบสอง มิลค่ะ เท่ากันหมดเลยนะคะ สิบสอง มิล สี่สิบ สี่สิบแปดจุดห้า มิลค่ะ แล้วก็ หกสิบเอ็ด มิลนะคะ เดี๋ยวลองวัดไขว้ดู วัดไขว้แบบนี้นะคะ ห้าสิบแปด มิล เท่ากันค่ะ ห้าสิบแปด มิล ถ้าวัดตรงนี้ก็จะ สี่สิบสาม มิลนะคะ ความยาว ความยาวทั้งหมดนะคะ ของลูกหมาก หนึ่งร้อยเก้า มิลค่ะ โอเคนะคะ วัดแบบนี้ตามแบบนี้ก็ชัวร์แล้วนะคะ